สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณ จากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะแอดมินก็จะพามาในแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง หก ห้า นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ เก้า นะคะ ระหว่าง เก้า กับ ห้า นะคะ ขอจับ เก้า นะคะก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น เก้าห้า เก้าสี่ เก้าหก เก้าสอง เก้าศูนย์ นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า